Welcome to
โอเค ซิลวานนา
5 seconds
ต่อไปเลน EXP ครับ
Battlefield. Smash them. All troops deployed.
ยาเลงทอง เจอกับเซเบอร์แน่เลย ใจเย็นครับถ้าเจอเซเบอร์ก็ใจเย็นครับเพราะว่า skill หนึ่งของเซเบอร์มันเจาะเกราะ เจ็บเหมือนกันนะถ้าโดนอ่ะ รอให้เขาใช้ skill หนึ่งก็พอ เขาน่าจะอยู่ในป่า
I will defend the Moniyan Empire
ดูเห็นไหมแค่โดนมันเจาะเกราะเจ็บใช่ไหม
to the death.
โอ้โหมันพยายามเข้า โอเคเขาใช้ skill หนึ่งแล้ว โดนเนี่ยโดนเนี่ยโดนเนี่ย <laughs> เจ็บมากเลย skill หนึ่งของเซเบอร์
Prepare for war!
สวยครับ เซเลน่าตัวปัญหาเลย มาดิ ใจเย็นใจเย็น เราได้ โอ้ดูดิ เจ็บมาก ใจเย็นครับใจเย็น stun อะไรมาดิ
I will defend the Moniyan Empire to the death.
ใจเย็นใจเย็น เราสู้ได้ครับเซเบอร์ สู้ได้ มันไม่ใช่งานยากเท่าไหร่ โอเคครับเพื่อนเรามา โอเคใช้ skill สอง เพื่อนเรามา สวยครับ สวย
An enemy.
แต่เราได้ว่ะ <laughs> sorry เลย
The light shall be my sword.
Ally has been slain.
ไปแล้วครับเฟย่า โอเค
Moniyan warriors,
ได้อยู่นะ
show your teeth!
เขายังไม่เวล4โดดแม่งแล้วป้าบมาตายนะ ตายนะ มาดิมาดิ
The Lord of Light
โอ้โห
stands with us.
ผมอยาก flicker แต่ว่า skill 2ไม่มีเมื่อกี้อ๋อ เชียกด พลาดเลยพลาดเลยกลับ
I
เดี๋ยวแป๊บนึง
will defend the Moniyan Empire
โอเค
to the death.
เซรีน่าน่าจะมานะ
I will find you, my dear brother.
ใจเย็นครับใจเย็น เดี๋ยวเราเปิดแผนที่ให้เซเลน่าดีกว่า รอตีน
Slain.
<laughs> เซเลน่าตัวปัญหาต้นเกมครับ
The light shall be my sword.
โอเค
Initiate retreat.
โอเคครับรอครับรอ สวย อ่ะเรียบร้อย
You have slain an enemy.
กูซีออนมาว่ะ ถอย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  ใจเย็นใจเย็น
Has been slain.
โอเค สวยครับ
Slain. Request backup.
For the people, I shall never back down.
เซเบอร์อยู่เลนบน กูซิออนหายว่ะ อ่ะมานะมาเลยมาเลย สวย เรียบร้อยเรียบร้อยครับ2-1ครับ easy สิ <laughs> ถ้า1-1เซเบอร์อาจจะรอดก็ได้นะเมื่อกี้
I will find you, my dear brother.
ทำไงได้ ครับสอง เฮ้ย minion ของเรา โอ้โหเรียบร้อยครับ minion ของเรา มาเน่ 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 มาเน่โอ้โห โอ้โหโดนโอ้ตายตายตายแน่แล้วโอ้ไม่ทัน
Enemy has been slain.
ใจเย็นครับ เหมือนจะเห็นโอเค เลสลี่ สวยเลสลี่โดน โอ้โหมันหนีได้ โอ้โหโดน stun อีก
Show your teeth!
โอ้โห flicker เขาก็มี flicker นี่หว่า พลาดเลยเมื่อกี้
The Lord of Light
มันตีว่ามันตีเลสลี่มันหนีพอดีเลย stun เลย มาจะเอาโอเคใช้ ulti ไปแล้ว
For war!
กูเสียใช้ ulti ไปแล้ว
A lethal demon, you are doomed to
เหมือนจะมีประเด็น ในไซเบอร์เลนบนดีกว่าไม่เป็นไร ทิ้งเลนก็ไม่ได้ครับทิ้งเลนไม่ได้เดี๋ยวไซเบอร์ดันป้อมฟรี เราทิ้งเลนไม่ได้ครับ ตายนะไซเบอร์ ตายนะ ตายนะ โอเค ดันป้อมดีกว่าครับเขามีปัญหาเลนล่าง เกมชนะต้องดันป้อมไว้อ๋อมีตัวมา ulti เดี๋ยว โอเค ulti ไปแล้วใช่ไหมอาหาเรียบร้อยครับ ถ้า ulti ไม่ตายมันก็เป็น kill ของเรา เซเบอร์ยังไม่มี damage นี่ nerf เลยนี่หว่า ก็จับมาเล่นเนาะ
The enemy has slain the turtle.
ถ้าเซเบอร์มีของชุดเดียวตายเฮ้ยมีตัวมาเมื่อกี้ flicker นี้ดีกว่า
I will defend
โอ้เผาไหม
Ally has been slain.
ไม่มีใครมา ดันป้อมยาวสิ เซเบอร์หายป่ะอ๋อเซเบอร์อยู่เลนกลางนี่ว่ะ สวยครับเซเบอร์ตาย โอ้ยตายหมดเลย สตันเลย ใครวะ สวยหนึ่งตัวมาดิมาใครก็ได้มา สวย โอ้ไม่ถึงว่ะ ไปแล้วก็พายา เรียบร้อยสวยครับพายา มา โอ้โห เฮ้ยโอ้โห skill หนึ่งเจ็บใช่ไหม ใจเย็นใจเย็น
Abyssal demons, you are doomed to perish.
เหมือนเห็นตัวเมื่อกี้ใครวะ ไม่มีวะ
Launch attack!
เดี๋ยวเลสลี่ดีกว่า สวยโดนครับโดดแม่งไง โดดแม่งเลย ฮะ เรียบร้อย
You have slain an enemy.
มันต้องเก็บนักยิงเลย
Shut down.
เพราะฝั่งเราท้ายเกมไม่มีนักยิงไง ฮายาเก็บนักยิงได้แต่ว่า มันมีเซเบอร์ด้วย ตายนะอยู่ไหนวะเซเบอร์ โอ้เซเลน่า เอาหาย เซเลน่า stun คลิปป่าเมื่อกี้
Your team destroyed a turret.
หายว่ะหายหมดเลย โอเคอยู่เลนกลาง
The Lord of
กูซีออนอยู่นี่
stands with us.
มาเด้ ใจเย็นครับใจเย็น ถอยครับ อ้าวโดนสวย ตายนะตายนะ
I
โอ้ยโดนสตันว่ะ
Empire to the death.
มึงมาดิ โอ้ไม่โดนโอ้โหมันหนีได้
Lost sorrow.
โอ้ไม่โดน โอ้เซเบอร์ นี่เซเบอร์เก็บหายาโอ้โดนหมาเจ็บนะมาโดนเจ็บนะ เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ โดน skill ของเซเลน่าด้วยเมื่อกี้ เซเบอร์ล้วงฮายาเลย เซเบอร์กับฮายาเนี่ยใคร ulti ก่อน ชนะครับ เซเบอร์กับฮายาถ้าใคร ulti ก่อนชนะ แต่ถ้า ulti แล้วไม่ตายคนนั้นชนะ อ้าวตายครับเรียบร้อยโดน ulti ใส่แม่ครับสองตัวให้มันรู้ไป ไม่ตายให้มันรู้ไปโอ้ย minion หาย ยาวใช่ไหม พยายามจะเอาให้ได้เลยอ่ะ
If you want peace,
เอา stun เลย เรียบร้อยสวยถอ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 ย กูซิออนมาเจ็บเจ็บมากเลยโดนกูซิออน ต้องระวังด้วย เอาเลือดก่อนครับ สวย
Is rock solid.
โอ้ไม่โดนว่ะ นึกว่าเขาจะมาโอเค เรียบร้อยครับเนี่ย ใครอันติก่อนชนะครับแต่ถ้าอันติแล้วไม่ตาย ตัวเองจะตาย ถอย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  มันต้องจบให้ไวท้ายเกมเนี่ยโอ้โห damage เซเบอร์ก็แรงคูซิออนก็แรงแล้วก็ เลสลี่ก็แรงครับตาย เรียบร้อย โอ้โหสวย
Lethal demons, you are
ไม่โดนว่ะ
perish.
โอ้โห เฮ้ยถอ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 ย พอเรียบร้อยครับอายาเรียบร้อย โอ้ตายแน่โอ้สวยสวยดีนะที่สตัน ตายไหม สวยโอ้โหแลกกัน ถอยถอยถอยไม่เอาถอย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  โอเคโอเคโอเค อันติแม่งเลยดีกว่า เติมเลือดครับ เวลาเราอันติมันจะเด้งเลือดแรงมากเลยเห็นไหม แต่ก็ต้องเสียมานาด้วยนะ <laughs> ใช้มานาเขาเปลืองเลย เสียทั้งมานาเสียทั้ง
My faith is rock solid.
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราได้เลือด โอเคครับ โอ้โหดู damage ดิ โอ้โหเรียบร้อยครับ ไปละ ไปละ โอ้โห กูซิออนเป็นไรเมื่อกี้
Ally has been slain. Your team destroyed a turret.
เฮ้ยไซเบอร์มา
Initiate retreat.
เราจะเอาเลือดไม่ได้เอา buff หรอกเอาเลือดโอ้โหมันได้ เราต้องมีตัดเลือดด้วยเพราะว่าฝั่งเขามีราฟาเอล
I will defend the Moniyan Empire to
เราต้องจบให้ไวท้ายเกมโอ้โหโดนเรียบร้อยโอ้โห
My faith is rock solid.
โอเค กูซิออนอยู่ตรงนี้ครับ ได้ไหมได้ไหม
For the people, I shall never back down.
ใจเย็นใจเย็น ต้องเร่งแอบป่าแล้วล่ะ
Launch attack.
โอเคกูซิออนเล่นบน
The Lord of Light
น่าจะได้น่าจะได้ ไปแล้วครับ เซเบอร์แม่งไง โอ้โหโดนยกโอ้เรียบร้อยครับ ท้ายเกมเนี่ยเลสลี่เริ่มแรงแล้ว โอ้โหไม่โดนเอง เลสลี่เซเบอร์พวกนี้มันแรง โอ้โหดูดิโอ้โหหายไปครึ่ง โดนไหมไม่โดนว่ะ20 นาทีแล้วมึงดู <laughs> เกือบ20 นาทียังไม่จบอีกดูเลสลี่ได้ของโอ้โห โอเคเลนแป๊บหนึ่ง เราต้องรอหลอดแล้วล่ะเอาหลอดดีกว่า เซเบอร์ดันในล่างสวยครับคาเลสลี่ได้
Our turret has been destroyed.
เซเบอร์
The Lord of
ต้องเอาหลอดแล้ว
stands with us.
ได้นะเซเบอร์ ได้นะ
Launch attack.
โง่ไม่โดนว่ะ โอ้โหไม่โดน <laughs> skill เนี่ยมันไกลอยู่ไกลด้วยเมื่อกี้ ผมจะใช้ skill หนึ่งแล้วก็อัน flicker แต่ว่าไม่โดนนะ
My sword.
กูซิออนมาด้วย ได้หรือเปล่าไม่รู้ สวยครับพากูซิออนได้ ฮะ มาดิ มานี่ สวยเราได้หลอด เฮ้ย ตายนะตายนะ ใช้ ulti เคลียร์ creep เหรอ รอหลอดรอก่อนรอก่อนรอหลอดด้วย เราต้องตีป้อมอย่างเดียวแล้วตีป้อม
Abyssal
โอเค
You are doomed to perish.
ตีป้อมอย่างเดียวไว้เพื่อน มันตกแม่งตีป้อมมาสวย <laughs> โอ้โห20 นาทีเล่น ท้ายเกมเนี่ย เลสลี่เลยเลสลี่โหด